บ้านเคียงมอขอนแก่นดูแลดั่งญาติมิตรใกล้ชิดธรรมชาติ สถานที่ดูแลผู้สูงอายุแห่งใหม่ อยู่ใจกลางเมืองขอนแก่น ห่างจากมหาวิทยาลัยขอนแก่น เพียง 800 เมตร พร้อมแล้วที่จะดูแลผู้สูงวัยอย่างใกล้ชิดบรรยากาศดีใกล้ชิดธรรมชาติ นางสมฤดีพื้นชมภูพยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษ องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น เจ้าของบ้านเคียงมอเนอร์ซิ่งโฮมดูแลผู้สูงอายุเปิดเผยว่า ประเทศไทยเริ่มเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุลูกหลานไม่มีเวลาดูแล การสร้างบ้านเคียงมอแห่งนี้เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ที่ไม่มีเวลาดูแลผู้สูงวัยจุดเด่นของบ้านเคียงมอคือสร้างจากแบบแปลนเพื่อดูแลผู้สูงวัย โดยตรงมีบรรยากาศดีใกล้ชิดธรรมชาติ และทางจากมอขอเพียง 800 เมตร การบริการด้วยน้ำมือน้ำคำน้ำใจบริการดูใจญาติมิตร มีพยาบาลวิชาชีพดูแล ทีมข่าว KKnews รายงาน
สถานที่ตรงนี้เราออกแบบเพื่อรองรับในการที่เราจะประกอบกิจการ Nursing Home นะคะ ก็คือไม่ว่าจะเป็นทางลาดห้องน้ำพื้น ถ้าสังเกตดูพื้นเนี่ยจะเป็นแบบหยาบ คือเราไม่เน้นความสวยงาม เราจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือเราใกล้มหาวิทยาลัยขอนแก่นมาก ผู้ป่วยเรานะคะ มีภาวะฉุกเฉิน เราสามารถเรียกรถโรงพยาบาลหรือ 169 ไปส่งที่ศรีนครินทร์ได้ทันที ถ้าสมมติว่าเป็นช่วงที่รถไม่ติดเลย คาดว่าไม่เกิน 10 นาทีถึงโรงพยาบาลนะคะ ตรงนี้จุดเด่นของเราอันดับหนึ่ง แล้วก็ต่อมาก็คือธรรมชาติ เดี๋ยวจะได้ชมนะคะ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามยังเป็นทุ่งนาซึ่งหายากแล้ว แต่ว่าก็ด้วยความที่เราดูว่าบรรยากาศดีไม่แออัดนะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็นจุดเด่นอีกจุดหนึ่ง แล้วก็สิ่งที่เราแพลนไว้ข้างหน้าในอนาคต นอกจากที่เราจะดูแลที่ศูนย์ เรายังจะต้องมีโปรแกรมการพาผู้สูงอายุ เช่นไปวัด ไปออกกำลังกาย สถานที่สาธารณะต่างๆนะคะ ที่เราเล็ง
คุณภาพการพยาบาล คุณภาพการดูแล เราจะต้องยึดมาตรฐานเป็นสำคัญ ตัวต่อมาก็เรื่องของเอาใจเขาไปใส่ใจเราที่พูด เราก็จะบอกเด็กเสมอว่าน้ำมือทำด้วยความนุ่มนวล เราอยากจะให้เขาทำกับเรายังไง เราก็ต้องเป็นแบบนั้น ด้วยความนุ่มนวล อันนี้คืออะไรอะคือจุดเด่นของพยาบาลอยู่แล้วเนาะอันที่สองก็คือน้ำคำน้ำเสียงการพูดอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีใครที่อยากจะไม่ได้ยินเสียงที่ไม่เพราะใช่ไหมคะอย่างเงี้ยน้ำใจต้องมี ไม่ว่าจะเป็นญาติหรืออะไรก็ตาม เราต้องทำด้วยสามอันนี้ค่ะเราก็จะสอนเด็กเสมอ